สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีกับผม Dr.Chalaw ครอบครัวตัวหล่อนะครับ วันนี้นะฮะ ผมกับแม่บ้านนะครับก็ ชวนกันมาทานอาหาร เพราะว่าตอนนี้นะครับลูกทั้งสามคนไม่อยู่ <laughs> คนโตก็ไปเรียนหนังสือนะฮะส่วน คนกลางนะครับก็ไปอยู่กับคุณป้าที่ประโคนชัยไปเรียนหนังสือที่ประโคนที่ที่ ลำปลายมาศบุรีรัมย์ ส่วนคนเล็กนั้นนะครับช่วงที่ คุณแม่เขาผ่าตัดนั้นนะครับเราก็ส่งไปอยู่ที่ปงตะแบก ชนแดนเพชรบูรณ์นะฮะดังนั้น แยกกันเพื่ออยู่นะฮะ
Sorry ass D J.
วันนี้นะครับนึกดีว่าเอ๊ไปทานส้มตำที่ ร้านสุดทางรักนะครับที่เราเคยไปทานด้วยกันนะฮะ ร้านสุดทางรักนี่นะฮะจะอยู่บริเวณสวนมหาดไทยนะฮะ แถวสวนหลวงนะครับสวนหลวงรเก้า นะครับก็ ค้น Google ได้เลยนะครับว่าสุดทางรักอยู่ตรงไหน อาหารที่สั่งนะครับก็มีส้มตำนะครับ ผัดหมี่โคราชนะครับต้มแซ่บ นะแล้วก็ไก่ย่างนะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ จริงๆนะผมอยากจะเปิดเสียงบรรยายที่ผมบรรยายสดๆ แต่ว่า ดูแล้วนะฮะโต๊ะข้างๆในเสียงดังมากนะครับก็เลยทำให้การบรรยายนะครับ หรือนำเสนอช่วงนั้นนะครับไม่อาจจะไม่ได้อรรถรสนะครับเพราะมันมีเสียงบรรยายเสียงแทรกเยอะ นะดังนั้น โอกาสหน้านะครับต้องใช้ไมค์ที่ตัดเสียงรบสุราออก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับรสชาติอาหารนะครับผมบอกตรงๆนะว่า ไม่ได้ทานนานแล้ว นะครับแต่มาทานครั้งนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า รสชาตินะครับ ยังเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม นะฮะ ผมกินนะจะลืม <laughs> บอกนะ ลืม ลืมพวกเลยนะฮะถ้า แต่เดี๋ยวกินลืมเมียนะฮะ อร่อยจริงๆนะครับก็ท่านใดว่างๆหรืออยากจะมาลองชิมรสชาตินะครับที่ร้านสุดทางรัก แต่ไม่ใช่สุดท้ายนะครับแต่ คือสุดทางรัก อยากรู้มากนะครับว่าสุดทางรักเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ มื้อนี้โดยรวมๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับรวมทั้งเครื่องดื่มด้วยนะก็น้ำอัดลมนะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงนะฮะเมื่อเทียบกับ คุณภาพแล้วก็ เรื่องของความคุ้มค่านะครับสี่ร้อยแปดสิบ บาทก็โอเคนะครับ อย่างหนึ่งที่ ต้องแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่า มาที่นี่นะครับถ้าไม่สั่งไก่ย่างนะฮะ ถ้าไม่สั่งไก่ย่างนี่นะมาไม่ถึงนะฮะไก่ย่างเขานี่น้ำจิ้มเขานี่นะท่านผู้ชมครับน้ำจิ้มนี่นะ เอ่อจะออกไปทางนี่ฮะทาง มะขามเปียก นะมะขามเปียกนี่แล้วก็ผสมโอ้โหคล้ายๆกับน้ำจิ้มที่ที่กินที่ไหนที่ เอ่อเขตของวิเชียรบุรี นะครับเวลากลับบ้านนะครับเขตวิเชียรบุรีเนี่ย จะแวะกินไก่ย่าง น้ำจิ้มนะครับผมบอกเรามีลักษณะที่คล้ายๆกันคือ ทางด้านของ นี่แหละ มะขามเปียกนำ โอ้โหนะครับรสชาติดีมากนะครับเคี้ยวเพลินนะครับ แล้วก็กินน้ำหูน้ำตาไหล ส่วนแม่บ้านผมสิครับแม่คนเธอก็นะฮะ นี่แอบถ่ายนะฮะแอบถ่ายโดยไม่ให้รู้ตัวนะครับนี่แหละครับ เจอลูก ลูกแกล้งนะครับ <laughs> กินแบบเหมือนเหมือนรีบนะฮะเหมือนเขาจะไล่ไปไหนนะฮะกินเหมือนเจ้าของร้านเขาจะไล่มาเก็บถ้วยเก็บชาม <laughs> โอ้โหแต่อร่อยนะฮะดูเธอคุณเธอนะฮะกินแล้วแบบ นะไม่สนใจโต๊ะข้างๆเลยนะกินเต็มที่เต็มทางเลยนะฮะอ้าว นะครับลืมสามกินลืมผัวเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ว่ากันอีกทีนะครับคือตอนนี้ วันนี้นะครับมาเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางเพราะว่า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นั้นมีภารกิจ ของการต้องไปอบรมเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานแห่งชาติ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาหาข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าสต็อกข้อมูลนะครับภาพแล้วก็ การนำเสนอเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก็โอเคครับ ภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ทานอาหารอร่อยแล้วก็นะนั่งคุยกันไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลูกๆนะครับว่า เออจะเอายังไงดีกับอนาคตของลูกๆนะครับ จริงๆนะครับ ความเป็นครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ เราทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อครอบครัวนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะ ก็ดูบรรยากาศผมทานข้าวไปเรื่อยๆนะฮะโม้ไปคุยไปนะฮะแต่ดูนะครับว่า อาหารเขาเนี่ยนะครับอร่อยจริงๆนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับบรรยายแต่เพียงเท่านี้แต่ท่าน ชมนะ บรรยากาศของการทานอาหารเข้าไปนะครับโอเคนะครับ